ค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ตอนเย็นนะคะแม่จ๋า ตอนนี้ก็จบจากการไลฟ์สดนะคะ ก็นำอ้อยนะคะมาส่งน้องพลายบัวเงินนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ก็ขับรถตามมาส่งนะคะ มาเป็นเพื่อนกันควานโฮตากฝนมาเลยนะคะ เพราะว่าฝนไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยนะคะ กลัวค่ำก่อนนะคะ เราก็ขับรถตามก้นน้องนะคะระยะทางสามกิโลนะคะแม่แม่จ๋า ระ- ระยะทางสามกิโลนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ กราบกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องพายสีดอคำนะคะแม่แม่จ๋า เข้ามาเมตตาน้องๆทั้งสี่เชือกนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
Çok güzel. Şimdi, şimdi, şimdi.
ตอนนี้เพิ่งมาได้แค่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะแม่แม่จ๋า ยัง ยัง ยังอยู่ในหมู่บ้านขุนชัยทอง เอ้ย อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรพื้นที่เนาะ พื้นที่ของหมู่บ้านขุนชัยทองอยู่เลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกกะบอกกะว่าจะให้ฝนหยุดตกก่อน กวนโฮบอกว่ากลัวมืดนะคะ กลัวมืดค่ำ ถ้าให้น้องนอนที่บ้าน บ้านแม่ควานกลัว กลัวน้องจะไม่เคยชินเนาะ เป็นห่วงน้องนะ ก็เลยพาเดินตากฝนมาเลยนะคะ เราก็ขับรถตามมาเป็นเพื่อนนะคะ เอาอ้อยมาส่งให้พายบัวเงินด้วยนะคะ ดูหาง หนุ่มน้อยแวะกินหญ้าข้างทางนะคะ หนุ่มน้อยแวะกินหญ้าข้างทาง เพิ่มพลังก่อนนะลูกเนาะเพิ่งได้ ยังไม่เพิ่งได้กิโลนึงนะคะ
โลนึง
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ ฝนไม่มีวี่แววว่าจะตกเลย ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยนะคะ
เพื่อใส่ไก่
กินอย่างเครือใส่ไก่สิ ยาสมุนไพรเอาเอาคำใหญ่ๆเลยลูกคำใหญ่ๆเลย โอ้แสบไปนั่น ควานควานควานโฮกับพายบัวเงินเปียกกันหมดแล้วนะคะ
ไหวไปใช่ ไหวจะได้มาสั่งเลี้ยวโค้งเลย ออกคุณ ไปใช้มันก็ไหวแต่ครูบาอาจารย์เนี่ยผ่านไปกันยกมือไหว
คนเขาคนธรรมะธรรมโมเนาะ
เดินไป เดินไป เดินไป
ขาข้างขวาแต่ที่ว่าขาน้องเสียไหม
อืมขาเสียข้างขวา
ขาน้องจะเขาเรียกว่าเดินเดินขา ขาไม่ดีเนาะขาจะเสียข้างข้างขวานะคะแม่แม่จ๋า
เหมือนขาสั้น
เหมือนน้องน้องขาขาไม่เท่ากันนะคะถ้าสังเกตจะรู้ว่าน้องเดินขาข้างขวาออกเป๋ๆเนาะเป๋ๆข้างหนึ่งนะคะแม่แม่จ๋า เดี๋ยวแม่ขวัญให้ดูน้องใกล้ๆนะคะ มาเดินไปลูกสู้ๆสู้ๆ พวกเราชาวช้างนะตตตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างลำบากนะคะก็อะไรที่เราช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยเหลือกันนะคะ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วใกล้ถึงบ้านน้องพายบัวเงินแล้วนะคะแม่แม่จ๋าใกล้ถึงแล้วนะคะอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
เดินเป๋เดินเป๋
คือยางกลางถนน
มันเป๋ออกไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ยางกลางถนนเนาะบัวเงินนะลูกเนาะ น้องจะเดินขาเป๋ข้างขวานะคะแม่แม่จ๋า น้องจะเดินขาเป๋ข้างขวานะคะ คือยางคือจังขาบ่ซ้ำกันเนาะ
ขาคือจังขาสั่น
เออ ยางขาแบบ อันนี้บ่ซ้ำกัน
พี่สั่งในเก๋าถือว่ายังข้างเลยป่ะเป๋ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตอนนี้ถึงปากทางบ้านน้องแล้วนะคะกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านน้องนะคะ
ให้เดินเป๋เรื่อยๆหน่อย
ฝน ฝนโปรยพอดีนะคะฝนโปรยพอดีอ่าเลี้ยวเลี้ยวบัวเงินเลี้ยวลูก
อืมอืม อืมอืม เปียกขนาดนี้ เปียกน้ำยัง
เปียกน้ำฝนแล้วเนาะ โอ้ ระยะทางที่เดินน้องเดินทางจากบ้านขุนชัยทอง มาบ้านมาบ้านน้องนะคะจะใช้เวลาประมาณ สิบห้านาที เพราะว่าแม่ควานมาถ่ายตอนที่น้องออกมามาจากมามามาถึงถนนถนน กลางไอ้ถนนเรียกว่าอะไรถนนใหญ่เนาะถนนที่ รถวิ่งแล้วนะคะออกมาจากหมู่บ้านแล้วนะคะก็จะใช้ ระยะเวลาคร่าวๆจากบ้านแม่ควาน มาบ้าน
ถ้าเดินเร็วก็สิบห้าเดินช้าก็ยี่สิบ
มาบ้านพายบัวเงินก็ประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะคะ นี่จะถึงแล้วลูกถึงแล้วจะถึงแล้วครับ ถึงบ้านน้องแล้วนะคะ นี่ถึงบ้านน้องแล้ว เดี๋ยวน้องก็ ได้พักผ่อนแล้วนะลูกเนาะ
เบรก
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญ แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี นะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาเมตตาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์วันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แม่แม่จ๋า ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ตอนนี้น้องก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนขออนุญาต ปิด คลิปหรือว่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ